ของ HSEM เองครับมีรถไฟฟ้านะครับหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของตัว HSEM โดยเฉพาะคนที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ เช่น ขนของพวก Grab พวก Food พวก Robinhood นะครับถ้าอยากจะได้ตัว rack นี้ เขาก็มีฟีเจอร์ให้นะคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยคุณเลือกรถเลือกแบบได้สบายมากเลยเพียงแต่คุณไปติดกล่องของคุณเองเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับมีนี่ด้วยนี่ที่วางโทรศัพท์นี่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วพลังพลังงานนี่ไม่ต้องห่วงครับขี่อย่างเดียวครับซ่อมบำรุงไม่ต้องเขาดูแลบริการหลังการขายแล้วที่สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติว่า รถเกิดสงเกิดเสียต้องมาซ่อมเขามีรถทดแทนให้ฉะนั้นทำให้คุณไม่เสียโอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณนะครับอันนี้คือข้อดีที่น่าสนใจแล้วก็ขับขี่ได้สะดวกสบายนะครับถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานสำหรับคนที่ต้องการหารายได้พิเศษนะ เขามีให้เลือกหลายแบบมีทั้งกล่องไม่มีกล่องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า HSEM นะครับในรุ่นนี้ครับหรือรวมในตระกูลที่เกี่ยวข้องกับการใช้แบต swap ของตัว HSEM เขาครับก็ไม่มีอะไรยากครับมาถึงคุณจอดรถนะครับที่หน้าตู้อย่างนี้ก็คือตัวของ HSEM Power Station นั่นเองซึ่งจะมีแบตสำรองรอให้คุณใช้อยู่ง่ายๆครับก็คือดับเครื่องยนต์จากนั้นก็บิดกุญแจ แล้วก็เปิดเบาะครับจะเห็นมีแบตเตอรี่อยู่สองก้อนซึ่งพร้อมที่จะรอเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายๆครับก็เพียงแค่หมุนเนี่ยนะครับแล้วก็ดึงสลักขึ้นมานะครับแล้วเราก็เตรียมไว้นะครับไปเปิดที่ตู้ถอดสลักอันนี้ด้วยนะครับถอดสลักอันนี้ด้วยแล้วก็ไปที่ตู้เดี๋ยวเราจะให้พี่ไรเดอร์เขาทำให้ดูจริงๆเลยตามไปดูได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนแบตง่ายๆกันครับ จากนั้นก็ยืนยันตัวตนโดยจะใช้การ์ดก็ได้นะครับหรือจะใช้แอปพลิเคชันที่หน้าตู้เลยก็ได้ ตัวการ์ดก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับก็คือ smart card นั่นเองแต่อันนี้พี่ไรเดอร์เขาใช้ตัวแอปพลิเคชันที่หน้าตู้ได้เลย ซึ่งเป็นความสะดวกสบายตอนนี้เขาเตรียมแบตไว้ที่ข้างตัวแล้วครับพร้อมที่จะเปลี่ยน ตอนนี้เราก็รอขั้นตอนนะครับรอว่าตู้ไหนนะครับที่ จะเปิดให้แบตเต็มนะครับเดี๋ยวลองรอดูเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อเปลี่ยนแบตใหม่ไปใช้ทดแทนแบตเดิมที่หมดพลังงานไปแล้ว ถ้าเป็นการ์ดนี่ก็ง่ายเลยครับจิ้มอย่างเดียวนี่ตู้เปิดมาแล้วครับเราเอาแบตที่หมดแล้วนะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จิ้มไปให้มันชาร์จนะครับ เดี๋ยวตู้จะคำนวณครับว่า ตู้ไหนที่มีแบตเตอรี่มีพลังงานดูจากช่องนั้นก็ได้ครับจะเห็นเลยนะครับ เนี่ยฮะมีประสิทธิภาพตัวแบตเท่าไหร่นี่เขาได้ไปแล้วหนึ่งก้อนครับ แล้วก็จะเอานะครับ อีกตัวหนึ่งเข้าไปใส่แทนนะฮะตอนนี้ก็ต้องติด ผ่านตัว แอปพลิเคชันอันนี้ก่อน หลักการก็มีง่ายๆแค่นี้ครับ ดังนั้นในเรื่องของการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องการใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับทำให้ไม่เสียเวลาในการเติมน้ำมันประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ง่ายไม่ต้องรอชาร์จ เนี่ยครับเสียบเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวนำไปติดตั้ง ทีนี้ต่อไปเป็น ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนำแบตใหม่นะครับที่มีพลังงานเต็มๆเนี่ยติดตั้งนะครับเข้าที่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะจ้ำขั้วแบตลงไป ปึ๊บนะ ปึ๊บเรียบร้อยครับจับเวลาคร่าวๆก็ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับแล้วแต่ความคล่องตัวนะครับแต่พี่เขาใจเย็นนะฮะค่อยๆขับนะพี่โชคดีครับ อ่า เราก็ได้พี่เขาเป็นผู้สาธิตให้กับเราเรียบร้อยนะครับ จากนี้ไปครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความง่ายในการที่จะคุณจะได้ได้มาใช้บริการนะครับของตัวรถไฟฟ้าของ HSEM Motor นะครับว่ามันง่ายสะดวกอย่างไรไปกันครับแล้วใช้อย่างสบายใจอย่างไรมาใกล้ๆก่อนเริ่มต้นตั้งแต่การสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยมาดูที่กุญแจครับเราบิดมาหนึ่งแกร็กครับอันนี้เท่ากับเราเปิด power แล้วนะครับแล้วเราก็มากดเปิด การเดินเครื่องมอเตอร์ตรงนี้ส่วนตรงด้านนี้ครับเป็นเกียร์ ซึ่งแต่ละเกียร์เนี่ยจะล็อกความเร็วไว้แล้วแต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้อยู่นะครับเราก็ใช้อยู่ประมาณเกียร์สองเกียร์สามครับเพื่อความปลอดภัย